สวัสดีครับผม ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ในเจ๊าเนี่ยมาเลี้ยงไก่ด้วยกันเนาะ นี่นะครับ วันฝนตกหนักเลยครับ น้ำขึ้นเลยนี่นะครับ ตกหนัก ตกทั้งคืนเลยนะครับ นะครับ ก็ฝนตกนะครับ ก็บ่เป็นหยัง ก็เลี้ยงไก่กันต่อไป ชอบกินเศษอาหาร เริ่ม <coughs> เนี่ยครับ รุ่นนี้จะสู้กันหมดแล้วนะครับ นั่นก็ต้อง เดี๋ยวผม เนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเนาะ จะต้องจับใส่ซุ่มละนะครับ อันบ่ได้เดี๋ยวมันจะเสียไก่หมดเนาะ นี่นะครับ ไล่กัน แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับชีวิตเนาะ เจ๊าๆ มา พุ้น ไอ้เล็กหนุ่มๆ น้อยๆ พุ้นนะ นะครับ ตอนนี้ไอ้ลูกของบิ๊กเห็นไหม ทายาทบิ๊กกัปก็อันนี้แหละนะครับ ไอ้มู่หลานก็ฟักแล้วเนาะ น่าจะได้เกือบอาทิตย์ละนะครับ แจ๊ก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  เนาะ ตัวตี้ไก่ตี้แข็งตัวแข็งแรงก็จะได้กินอาหารเนาะ ดี อย่างนั้นก็ต้องสร้างฝูงขึ้นมา นี่เนาะ ครับผม คลิปนี้เจ๊าๆ นะครับ ก็คือมาเห็นภาพไก่ด้วยกันเนาะ ก็คงได้เห็นแบบ อันนี้เนาะ เห็นแล้วก็จะให้มีแรงฮึดนะครับ นะครับ แม่นี่ก็สุดยอดเลย นี่นะครับ บรรยากาศเจ๊าๆ เนาะ นะครับ เป็นแรงใจนะครับ นี่นะครับ เป็นแรงกายแรงใจ ใครเข้ามาเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขในชีวิต แบบมีรวยๆ เนาะ วันศุกร์ก็เป็นวันที่สุขสันต์นะครับ เหมือนกับ <coughs> คนเลี้ยงไก่นะครับ ครับ ช่วงนี้ก็ โอ้ เห็นข่าวในแวดวงไก่ของเราก็สุดยอด <coughs> คือถ้าใครมั่นใจแต๊ๆ นี่ก็คงบ่เอาไปแบบนั้นเนาะ เอาไปเปรียบแบบราคาแพงๆ กันเนาะ ครับผม คลิปนี้นะครับ <coughs> นี่เรามาดูไก่อีกรอบหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ถ้าใหญ่ขึ้นมานี่ น่าจะสุดยอดนะครับ เนาะ ลองเห็นฝีมือนิดหน่อยแหละนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้นะครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน แล้วก็เป็นวันดี มีความสุข สุขสดใสด้วยครับ ตอนนี้วันเสาร์อาทิตย์เนาะครับผม คลิปนี้ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์ม ก็จะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม